สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์พูดคุยธนบัตรที่ระลึกนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกต่างๆนะครับที่จะนำมาพูดคุยนะครับกันว่า ธนบัตรแต่ละแบบนะครับเป็นอย่างไรนะครับและเป็น และเนื่องใน วโรกาสดีๆหรือหรือโอกาสใดนะครับจึงจัดพิมพ์ธนบัตร ฉบับนั้น ขึ้นมานะครับในวันนี้ผมมีธนบัตร เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี นะครับ เป็นธนบัตรห้าร้อยบาทนะครับ คล้ายหรือเหมือนกับแบบสิบสี่เลยนะครับแต่จะมีการ เรียกว่า ต่างกันตรงที่มีตาสัญลักษณ์นะครับงานฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีแทน แทนตาพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เก้านะครับ โดยธนบัตรที่ระลึกนะครับ เนื่องในฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับมีการ เรียกว่าจัดพิมพ์ทั้งหมดสามธนบัตรหรือสามฉบับด้วยกันนะครับนั่นคือห้าร้อยบาท นะครับในแบบสิบสี่ฉบับพิเศษนะครับแล้วก็ ธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบสามนะครับในแบบพิเศษแล้วก็ธนบัตร ห้าร้อยบาท นะครับซึ่งพิมพ์บนวัสดุพอลิเมอร์นะครับผนึกฟอยล์สีทองนะครับวันนี้ผมจะ มาพูดคุยกันนะครับที่ธนบัตรห้าร้อยบาท นะครับ กัน ธนบัตรใบนี้นะครับประกาศออกใช้ลงวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับจ่ายแรกนะครับวันที่หกมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับปีพุทธศักราชเดียวกันนะครับ ประกาศกระทรวงการคลังนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมหาราชรัชกาลที่เก้าเสด็จดำรงสิริราชสมบัติ ครบห้าสิบปีนะครับในวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยพระวิริยะอุตสาหะนะครับและทรงมั่นในทศพิธราชธรรมยังผลให้ราษฎรอยู่ดี อยู่เย็นเป็นสุข ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงเห็นเป็นการสมควรออกธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาห้าร้อยบาท เพื่อเฉลิมพระเกียรติณ สมัยอันเป็นมหามงคลนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับอาศัยอำนาจตามความในมาตราสิบสี่วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติเงินตรานะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่ง จึงประกาศลักษณะสีและขนาดของธนบัตร นะครับที่ระลึกนะครับชนิดราคาห้าร้อยบาท นะ นะครับโอเคเรามาพูดคุย กันดีกว่าว่าธนบัตรนะครับที่ระลึก ห้าร้อยบาทใบนี้นะครับ มีความพิเศษอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าผมกล่าวไปแล้วนะครับธนบัตรนี้เป็น ธนบัตร นะครับที่คล้ายกับแบบ ธนบัตร แบบสิบสี่ นะครับ โดยจะมีขนาด เจ็ดจุดสอง นะครับเซนติเมตรคูณ สิบห้าจุดหก เซนติเมตร นะครับ เบื้องขวาของธนบัตรนะครับเบื้องขวาด้านหน้าจะมีภาพจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงเครื่องแบบจอมทัพพิมพ์ด้วยสีม่วงนะครับบริเวณขอบด้านบนและด้านล่างเป็นลายพื้นพิมพ์ด้วยสีส้มสีแดงสีชมพูเข้มและสีน้ำเงิน ตอนกลางจะมี ตอนกลางนะครับจะมี ตรานะครับสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี นะครับ ซ้อนทับบนลายประดิษฐ์นะครับรูปวงกลมที่ลวดลายสีส้มนะครับสีชมพูเข้มสีน้ำเงินวงกลมด้าน วงกลมด้านนอกด้านซ้ายมีช่อลายไทยนะครับสีแดงและสีน้ำเงินประกอบ เบื้องบนมีหมวดอักษรนะครับและเลขหมายไทยนะครับสีแดงภายใต้พระราชลัญจกรนะครับมีลายมือชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์ด้วยสีดำ กำกับอยู่เหนือตำแหน่งคำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งพิมพ์ด้วยสีม่วง นะครับสีม่วงเข้มนะครับถัดลงมาเป็นเลขไทยบอกราคาขนาดใหญ่นะครับนั่นคือห้าร้อยบาทนะครับ พิมพ์ด้วยสีม่วงเข้มนะครับภายในบรรจุตัวเลขอาหรับิกและตัวเลขไทยคำว่าห้าร้อยบาทขนาดเล็กนะครับซึ่งอ่านได้โดยการใช้แว่นขยายนะครับในการ ขยาย พิมพ์ทับอยู่บนลายประดิษฐ์และลายพื้นสลับสี เบื้องซ้ายมุมบนสุดนะครับจะมีพระรูปพระครุฑพ่านะครับสีแดงนะครับขนปีกชั้นนอกและขนหางสีน้ำเงิน ขนปีกชั้นในสีแดงถัดลงมามีคำว่ารัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นแล้วก็ถัดลงมาจะมีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถัดลงมาจะมี คำว่าห้าร้อยบาท ทั้งหมดพิมพ์ด้วยสีม่วงเข้มนะครับซ้อนทับบนลายบนช่อลายไทยและลายประดิษฐ์สีแดงและสีน้ำเงิน ขวาสุดนะครับมุมบนจะเป็นเลขอาหรับิกบอกราคาห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์ด้วยสีม่วงเข้มซ้อนทับบนลายพื้นสีแดงและสีน้ำเงินถัดลงมาจะมีลาย น้ำนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับและ ลายน้ำรูปลายประจำยามนะครับอยู่ในเนื้อกระดาษสีม่วงอ่อนนะครับ ลายน้ำสามารถที่จะส่องได้กับ แสงไฟนะครับแสงนีออนนะหรือแสงอาทิตย์นะครับจะปรากฏลายน้ำขึ้นมานะครับ ถัดลงมาด้านขวาสุดมุมมุมล่างสุดนะครับจะมีหมวดอักษรโรมันและเลขหมายอาราบิกสีแดงนะครับพิมพ์ซ้อนทับอยู่บนลายวงกลมและลายพื้นสีแดงและสีน้ำเงิน ด้านหลังของธนบัตรนะครับห้าร้อยบาทนะครับแบบที่สิบสี่นี้นะครับตอนตอนกลางของ ตอนกลางเยื้องไปเบื้องขวานะครับจะมีภาพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะครับและพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยนะครับพิมพ์ด้วยสีม่วงอมน้ำเงินซ้อนทับบนลายประดิษฐ์รูปวงกลมนะครับสีม่วงอมแดงสีเขียวและสีเหลือง ถัดขึ้นไปทางซ้ายมือนะครับมีตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยคำว่าห้าร้อยบาทนะครับขนาดเล็กอยู่ในแนวเฉียงพิมพ์ด้วยสีชมพูเข้มนะครับสลับแถวด้วยสีส้ม ตอนบนเบื้องซ้ายมีเลขอาราบิกขนาดใหญ่นะครับบอกราคาพิมพ์ในแนวตั้งด้วยสีแดงนะครับสีม่วงและสีน้ำเงิน ถัดลงมานะครับจะมีภาพ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินนะครับสีและสีเขียว มุมบนซ้ายนะครับมีข้อความว่าตั้งใจจะอุปถัมภ์ อุโทษทีครับตั้งใจจะอุปถัมภกนะครับยกยอพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขันคสีมา รักษาประชาและมนตรีแลมนตรี บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่งนะครับพิมพ์ด้วยสีม่วงอมน้ำเงิน ทับอยู่บนลายพื้นสีม่วงนะครับสีแดงและสีน้ำเงิน ถัดลงมานะครับจะมีลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับและลายน้ำรูปลายประจำยามนะครับอยู่ในเนื้อกระดาษสีม่วงอ่อน ตอนกลางนะครับเป็นลายไทยสีม่วงอมน้ำเงินพิมพ์ทับบนลายพื้นสีม่วงนะครับสีแดงและสีน้ำเงินถัดลงมาด้านขวาจะมีตัวเลขไทยขนาดใหญ่ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นสีม่วงอมแดงนะเนื้อด้านในนะครับจะมีตัวเลขอาราบิกและตัวอักษรไทยนะครับคำว่าห้าร้อยบาทขนาดเล็ก สามารถเห็นได้โดยใช้แว่นขยาย เบื้องขวามุมบนสุดของธนบัตรนะครับ จะมีรูปพระครุฑพ่าสีแดงนะครับขนปีกชั้นนอกและขนหางสีน้ำเงินขนปีกชั้นในสีแดงนะครับถัดลงมาจะเป็นภาพเรื่องราวในบทพระราชนิพนธ์นะครับเรื่องรามเกียรติ์นะครับพิมพ์ด้วยสีม่วง และสีน้ำเงินบนลายพื้น สีแดง นะครับโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับของธนบัตรที่ระลึก นะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี เป็นธนบัตรห้าร้อยบาทนะครับแบบสิบสี่ นะคล้ายกับธนบัตรห้าร้อยบาทแบบสิบสี่ จะต่างกันก็ตรงที่ตาสัญลักษณ์งาน ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับแทนพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เก้า นะครับเรื่องราว ต่างๆนะครับที่กล่าวมานะครับของธนบัตรที่ระลึกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลนะครับจาก เว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงภาพด้วยนะทั้งภาพทั้งข้อมูลต่างๆที่ผมได้นำมาพูดคุยนะครับ กันนะเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่อยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกธนบัตรหมุนเวียนต่างๆก็สามารถติดตามได้ที่ NG-Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทย เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหมุนเวียนนะครับต้อง NG-Review